สวัสดีครับทีมงานน๊อตบ้านนาครับผมหรือช่างน๊อตโซล่าเซลล์ วันนี้เราได้มาทำการติดตั้งที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระครับ เป็นชุดดูดน้ำบาดาล ครับใช้ทั้งหมด4แผง ก็อันนี้เป็นแผงโมโนมุลเลอร์ครับผม ก็ ตอนนี้กำลังจะประกอบครับ กำลังยึดแผงอยู่ยังไม่ได้หย่อน submerse ครับผม ก็มาพิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่า ข้อดีของมุลเลอร์ดีแบบไหน ตอนนี้ก็ฝนลินอยู่ครับหรือว่าฝนปล่อย คุณสมบัติของแผงนี่ว่าจะเป็นแบบไหน จะดีไหมครับของอันนี้คือ แผ่นละ340 วัตต์ครับเป็นโมโนมุลเลอร์ เป็นมาตรฐานเยอรมันหรือว่าเป็นแผ่นเยอรมันนั่นเองครับผม นี่ครับจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่า แผงนี่ครับ ตอนนี้ก็ฝนปล่อยครับ สังเกตดูที่แผงครับผม น้ำก็ เต็มไปหมดครับ แล้วก็ลมแรงมากครับตอนนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะครับผมนี่ คือพายุเข้าครับวันที่2 สิงหา ที่สุรินทร์ นี่ครับพายุก็เต็มครับไม่มีแสงแดดเลยครับ นี่ครับเม็ดฝนสังเกตดู ในสระครับผมนี่เม็ดฝนละลืมครับ
ลิ้น
นี่ครับ ก็จะมาเทสดูว่า จะดีเหมือนที่เขาพูดกันหรือว่า ทางช่างจะโกหกกันครับ ว่ามันดีแบบไหนยังไง อันนี้คือแผ่นตัวนี้นี่คือรับประกันยาวๆเลยครับ10 ปี สำหรับแผ่นมุลเลอร์ ทางบริษัทได้รับประกัน เรามาอยู่แล้วทางร้านเรามาอยู่แล้วก็คือ ผมก็มาติดสามารถกล้ารับประกันผลงานครับผมว่า มันไม่เสียแน่นอน ถ้าอยู่ดีๆถ้ามันไม่แตกไม่หัก ถ้ามันไม่จ่ายไฟนี่คือเคลมตัวใหม่อย่างเดียวครับ ข้อดีของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับผม ถึงแม้จะไม่มีแดด เมฆบังเมฆครึ้มพายุเข้า ฝนตกฝนลิน นี่ครับเราจะมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาครับผม แผ่นที่เราเห็นนี่คือเป็นแผ่นโพลีครับ ลูกค้าได้ทำการสั่ง ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาติดตั้งเองครับ อันนี้เป็นแผ่นเดียวครับดูดระบบน้ำเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่โอเคเท่าไหร่ครับผม ก็ข้อดีข้อเสียมันก็มีครับคือแผ่นโพลีนี่ข้อดีคือแดดเวลาแดดจะจัดนี่ กระแสไฟจะจ่ายดีครับผมแต่เวลาแบบนี้ครับพายุเข้าเมฆบังหรือว่า แดดบดนิดนึงนี่มันจะตัดเลยครับผม ไม่ทำงานครับน้ำคือไม่ไหลเลยครับ อันนี้คือข้อเสียของมันครับแต่ว่าข้อดีเขาก็มีครับ ก็ ลูกค้าก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับก็เลยเลือกใช้ทีมงานหรือว่า ใช้แผ่นโมโนมุลเลอร์ครับผมจะมาตอบโจทย์ให้รู้กันจะๆกันไปเลยครับวันนี้ว่ามันจะโอเคไหมสำหรับแผ่นตัวนี้ก็ ตอนนี้มัน จะมีตัวใหม่ขึ้นมาครับเป็น half cell 420 วัตต์ แล้วก็มันจะมีอยู่3รุ่นครับคือ340 วัตต์380 วัตต์แล้วก็420 วัตต์ ตัวใหม่เข้ามาครับเป็น half cell วัตต์ก็สูงขึ้นแล้วก็โวลต์ก็สูงขึ้น ครับ นี่จะมา test เป็นแผ่น340 วัตต์ ว่าโอเคไหม ว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี่มันจะ ตอบโจทย์ได้ดีไหมแล้วก็ผมกล้ารับประกันครับว่าเป็นของมุลเลอร์แน่นอนเป็นของเยอรมันแน่นอนครับไม่ใช่ของจีนครับผม ส่วนบางท่านถามว่า มันช่างมันใช่ของจีนไหมอันนี้คือกล้ารับประกันจากปากช่างเลยครับผมว่าเป็นของเยอรมันครับ นี่ครับผม มุลเลอร์โซล่าครับผม340 วัตต์ ความต่างศักย์มันอยู่ที่ 38.7 โวลต์ครับผม อันนี้ครับเป็นแผ่นแท้แน่นอนครับผม ครับนี่รับประกันแน่นอน เอายากันไปเลยครับผม10 ปี นี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะประกอบครับผม โครงสร้าง ส่วนตัวปั๊มก็ยังไม่ได้หย่อนลงไปเลยครับผมเดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูครับ อันนี้มาดูปั๊มกันครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มโจไดครับผม750 วัตต์ DC brushless ครับ อันนี้เป็นตัวอ้วน นี่ครับ ส่วนความโตของ submerse นี่จะ 3.7 ครับผม ลงบ่อ 4 ขึ้นไปครับ ต่ำกว่า 4 คือลงไม่ได้ครับจะใช้เป็นตัวอื่นแทนตัวผอมแทนครับ ส่วน อันนี้เป็นบาดาลหน้า 6 นิ้ว ครับก็เลยได้เลือก ใช้สเปคนี้ครับผมบางที ท่อบาดาลเรา น้ำดีน้ำตื้น เราก็ไม่จำเป็นครับต้องใช้วัตต์สูงๆ ครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ750 วัตต์ของโจได อันนี้ก็รับประกันครับผม2 ปี คือเสียมีปัญหาคือเคลมตัวใหม่อย่างเดียวครับผม ทางบริษัทได้รับประกันเหมือนกันครับ ของบริษัทโจได นี่ครับ มาเทสให้ดูกัน บางทีน้ำเราดีอยู่แล้วน้ำเราตื้นไม่ลึก ก็ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากครับแล้วก็ประหยัดด้วยมันราคามันก็ไม่ต้องมา เสียเยอะแล้วก็มันไม่มีประโยชน์อะไรครับผมใช้วัตต์สูงๆก็คือวัตต์สูงนี่เขาเอาไว้ดูดน้ำที่ลึกๆครับ สมมุติว่า70 เมตร80 เมตรก็แล้วแต่ระดับ น้ำของเราที่เราจะเลือก ช่างทีมช่างก็จะสามารถคำนวณออกได้ว่าต้องเป็นตัวไหนครับแต่ ส่วนบ่อนี้น้ำอยู่ที่5 เมตรครับผมจากผิวดินลงไป ใต้บ่อบาดาลคือพบน้ำอยู่ที่ท่อหนึ่งท่อนครับก็ถือว่าตื้นพอสมควรครับ ทางเจ้าของก็เลย อยากให้ช่างคำนวณให้ว่าต้องเป็นตัวไหน ครับแล้วตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีครับ แรงและคุ้มครับประหยัดด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนน้ำไหลกันครับผมตอนนี้ไม่มีแดดครับผม นี่ครับเมฆครับผมเมฆเต็มเลยครับ ก็เป็นพายุ มาครับผมวันที่2เดือนสิงหาครับพ.ศ. 2563 ที่สุรินทร์ นี่ครับสังเกตดูที่ผมถ่ายครับไม่มีแสงแดดเลยครับ ก็มาดูคุณสมบัติของแผงโมโนมุลเลอร์ว่า จะเป็นจริงเหมือนที่รีวิวไหมครับผม เหมือนที่พูดกันไหมช่างลองเปิดหน่อยครับ นี่ครับผม ไม่มีแดดก็ไหลครับ นี่ครับ คุณสมบัติมันแตกต่างจากโพลีอย่างเห็นได้ชัดครับผม นี่ครับ ถ้ามีแดดก็มันก็จะ กระพุ่งไกลครับผมแต่ตอนนี้คือ อย่างที่เห็นครับผม เมฆบัง คือพายุเข้าครับไม่มีแสงแดดเลยแล้วก็ฝนก็ ตกทั้งวันแล้วก็ปล่อยทั้งวันครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มโจไดครับผม750 วัตต์ รับประกัน2 ปีครับส่วนตัวปั๊ม ก็จะมี surge กันฟ้ามี เบรกเกอร์ DC ครับแล้วก็ชุดตู้กันฝน ต่อไปให้แบบนี้ครับผม แผง นี่ครับ ช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับ ตอนนี้โวลต์ทำงานอยู่ที่85ครับผม กระแสอยู่ที่ 2.3 ครับ วัตต์อยู่ที่187 วัตต์ครับผม ก็จาก4แผงก็1,000 กว่าวัตต์ครับตอนนี้ทำงานอยู่แค่184 วัตต์ ส่วนรอบอยู่ที่ 1,400 ครับผม 1,400 ต่อนาที ครับ ว่าจะแรงขนาดไหน นี่ครับผม ก็ น้ำไหลแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแดดครับผม อุณหภูมิก็ ไม่เท่าไรครับนี่อยู่จากเมฆครับ ครับ นี่ครับจะพามาดูนี่ครับแดดดูเมฆครับผม เมฆคือพายุเข้าครับผมทั้งวันเลยครับ ครับคุณสมบัติ ที่ผมได้พูดไว้ ก็นี่ครับ อย่างที่เห็นครับผม น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ นี่แหละครับข้อดีของโมโนมุลเลอร์ครับ ไหลแบบนี้นะครับถึงแม้มันจะ ไม่ค่อยแรงในยามแดดบดในยามพายุมาแต่ว่ามันก็ไหลอย่างนี้แหละครับผมทั้งวัน ครับนี่ก็ดูเอาครับ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าแรงแล้วครับผมคือตอนนี้มันไม่มีแสงแดดเลย นี่ครับ มีแต่เมฆฝนครับ แล้วฝนก็กำลังปล่อยอยู่ด้วยครับ ฝนก็ กำลังจะตก นี่ครับดูน้ำไหลครับ คุณสมบัติครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทร สอบถามได้ครับผม 0802794699 ครับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์ รับประกัน2 ปี นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ